วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง EP ที่1นะครับเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์เกย์ไม่ใช่บาปนะครับวันนี้ผมจะขอแตะประเด็นเรื่องโสโดมโกโมราทำผิดเรื่องอะไรกันแน่นะครับก็ เวลาที่เราคุยกันเรื่องความหลากหลายทางเพศนะครับโสโดมโกโมราก็มักจะเป็นเรื่อง top ๆที่คนเราหยิบมาพูดคุยกันใช่ไหมล่ะครับ จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาเราคุยกันเรื่องความบาปของการเป็นเกย์หรือความหลากหลายทางเพศนะครับเราจะพูดถึงข้อพระคัมภีร์7จุดนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะวนกันอยู่7จุดนี้ไม่ค่อยจะ พ้นจาก7จุดนี้นะครับแล้วก็จะวนกันอยู่แค่นี้แหละครับก็คือมีปฐมกาลบทที่1 2พูดเรื่องการสร้างตอน creation ตอนที่สร้างอาดัมชายกับหญิงนะฮะกับเอวานะครับแล้วก็มีปฐมกาลบทที่19ซึ่งก็คือโสโดมโกโมราที่วันนี้เราจะคุยกันนะครับแล้วก็มีเลวีนิติ2บท2ข้อที่พูดถึงเรื่องว่าห้ามผู้ชายนอนกับผู้ชายนะครับแล้วก็มัทธิวมาระโกเนี่ยพูดเรื่องการแต่งงานเกี่ยวกับอ้าง quote คำสอนของพระเยซูที่ quote ไปถึง creation เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโรม3ข้อล่างเนี่ยเป็นจดหมายของเปาโลนะครับแล้วก็เปาโลก็เขียนโจมตี ในเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง แต่วันนี้จะขอเจาะแค่ปฐมกาลบทที่19อย่างเดียวก่อนนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าบทอื่นเนี่ยเป็นยังไงก็ รอมาเข้าฟังทุกวันพุธได้นะครับแต่ถ้าใครรอไม่ไหวไปอ่านที่ rainbowstream.com นะฮะเรามีแปลเนื้อหาไว้หมดแล้วนะครับโอเค ก่อนอื่นเนี่ยก็จะเห็นว่า ไอ้7จุดเนี้ย10บทเนี่ยเป็น10บทจาก 1,189 บทของพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะฮะแล้วก็ ผมคิดว่า ก็ค่อนข้างน้อยนะครับพูดว่าตามตรงก็ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เป็นธีมใหญ่ของพระคัมภีร์แล้วกันขอใช้คำนี้แล้วกันนะแล้วก็ผมคิดว่ามันก็เป็น10บทเท่านั้นเองจาก 1,189 บทที่เรากำลังจะคุยกัน โอเคแล้วเราจะมาเริ่ม kick off กันด้วยเรื่องของโสโดมโกโมราแล้วกันนะครับ อยากจะชวนอ่านปฐมกาลบทที่19ข้อ1ข้อ25ด้วยกันนะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าการที่มี50 60คนนะครับเราจะอ่านกันยังไงดีเดี๋ยวผมทำแบบนี้แล้วกันฮะผมขออนุญาต share screen นะครับแล้วก็เปิดเว็บ Bible แล้วกันนะครับ เอาแบบ ไวๆแบบนี้กันเลยแล้วกันนะฮะ2011ปึ๊บ โอเคแล้วผมจะซูมเล็กน้อยปึ๊บ อ่ะ โอเค ผมจะเล่าเป็นแบบเรื่องย่อสรุปแล้วกันนะฮะใครสนใจอ่านฉบับเต็มก็เปิดพระคัมภีร์อ่านควบคู่ไปด้วยกันได้นะครับแต่ว่า หลักๆก็คือ เรื่องของโสโดมโกโมรานะฮะก็คือมีทูตสวรรค์2องค์นะฮะเดินมาที่โสโดมนะฮะแล้วก็เจอโลทนะฮะโลทก็ชวนไปต้อนรับนะฮะไม่อยากให้ค้างที่ลานเมืองแล้ว ก็จัดปาร์ตี้ให้เขากินนะฮะแล้วก็พอสองคนนั้นเข้าไปพักผ่อนที่บ้านโลทนะฮะยังไม่ทันนอนก็คือมี ชายชาวเมืองโสโดมมาลุมล้อมนะฮะทั้งคนหนุ่มทั้งคนแก่มาล้อมบ้านไว้นะฮะแล้วก็บอกว่าให้ส่งผู้ชายสองคนนั้นมาเราจะมีเซ็กส์กับเขาเราจะมีเพศสัมพันธ์กับเขานะครับแล้วก็โลทก็ แล้วก็เปิดประตูออกไปแล้วก็คุยกับคนกลุ่มนี้ว่าเฮ้ยอย่าทำชั่วเลยเขามีลูกสาว2คนยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยก็ให้ทำอะไรก็ได้แต่ว่าขออย่าทำอะไรผู้ชาย2คนนี้นะครับพวกนั้นก็ตะโกนว่าเฮ้ยไม่เอาแบบออกไปแบบเองจะมาทำตัวผู้พิพากษาทำไมอะไรเงี้ยไม่งั้นเราจะเล่นเองให้หนักกว่าแล้วก็เขาก็พยายามผลักเข้ามานะฮะสุดท้ายก็ ทูตสวรรค์2คนนั้นก็ดึงโลทเข้ามานะฮะแล้วก็ทำให้ทุกคนตาบอดคลำไม่เจอนะฮะแล้วก็ทูตสวรรค์2คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยให้รีบหนีพาครอบครัวทุกคนไปนะครับเพราะว่าพระเจ้ากำลังจะทำลายเมืองนี้นะครับสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงนะฮะ ก็มีไฟกำมะถันลงมาเผาเมืองโสโดมโกโมราจนมอดไหม้ สิ้นกันไปนะครับประมาณนี้โสโดมโกโมราเนี่ยก็เลยได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความชั่วร้ายนะครับแล้วก็โสโดมโกโมราก็เป็นขี้ปากของ ผู้เผยพระวจนะหลายคนเวลาที่อ้างว่า วิบัติแก่เจ้าความชั่วแก่เจ้าก็เขาก็จะโขดถึงโสโดมโกโมรานะครับเพราะเป็นเมืองที่เป็น represent ของความชั่วร้ายของเมืองที่ทำบาปนะครับ ประมาณนี้ดังนั้นโสโดมโกโมราก็เลยเป็นความบาปที่หลายคนนึกถึงนะฮะแล้วผมคิดว่าคริสเตียนไทยส่วนใหญ่แล้วกันนะครับเวลาที่เรา
หน่องกำลังหน่องกำลัง
คริสเตียนไทยส่วนใหญ่นะครับเวลาที่เรานึกถึงโสโดมโกโมรานะครับเราก็มักจะคิดถึง ความบาปเกี่ยวกับเรื่อง homosexuality หรือว่าความบาปทางเพศนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะชวนเรามาลองมองมุมใหม่ด้วยกันนะครับว่าเราลองวิเคราะห์การกระทำของคนที่มาล้อมบ้านของโลทนะครับคุณคิดว่าจริงๆแล้วผู้ชาย กลุ่มใหญ่เหล่านั้นน่ะ มาเนี่ยพวกเขาต้องการอะไรนะครับทำไมพวกเขาถึงมาลุมล้อมและทำไมเขาต้องการจะเอาโลทออกมานะครับ
Recording in progress.
ก็ หลายคนก็อาจจะตีความไปได้หลายแบบนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนสังเกตด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอไล่ไปอันนี้ก่อนแล้วกันจริงๆแล้วการจะเข้าใจบริบทของปฐมกาลบทที่19นะฮะมันดีมากถ้าเราจะศึกษาปฐมกาลบทที่18ควบคู่กันไปด้วยนะครับก็คือ ปฐมกาลบทที่18นะครับถ้าใครไปอ่านเรื่องราวนะครับผมขออนุญาต ไม่เปิดพระคัมภีร์แล้วกันนะฮะใครอยากรู้ไปเปิดเอาเองนะครับก็คือมีพระเจ้านะฮะก็มาเยี่ยมเยียนอับราฮัมนะครับแล้วก็อับราฮัมเนี่ยก็ต้อนรับแขกแปลกหน้าอย่างดีมากนะครับแล้วก็อับราฮัมก็ชวน ผู้ชาย3คนเข้ามานะครับแล้วก็จัดปาร์ตี้จัด เสิร์ฟอาหารแล้วก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขาค้นพบว่าเป็นพระเจ้านะครับแล้วก็พูดคุยกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็พูดเรื่องการจะลงโทษโสโดมโกโมรานะครับแล้วอับราฮัมก็มีบทสนทนากับพระเจ้าต่อแต่ว่าบทนี้กำลังจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่อับราฮัมกำลังทำนะคือการต้อนรับแขกนะครับเป็นธีมใหญ่ของบทที่18แล้วก็บทที่19ต่อมาแล้วก็เห็นว่าโลทเนี่ยก็ทำแบบเดียวกันนะคือการต้อนรับแขกแปลกหน้านะครับเข้ามาอยู่ใน บ้านของเขานะฮะแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยชาวเมืองเนี่ยกำลังจะลุมโทรมแขกที่โลทพาเข้ามานะครับก็นับว่าเป็นความโหดร้ายรูปแบบหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยเวลาอ่านโสโดมโกโมรานะฮะก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกับอีกตอนหนึ่งคือผู้วินิจฉัยบทที่19นะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็เป็นบทที่น่าสนใจมากเลยนะครับผม ขอสรุปให้ฟังอีกเรื่อง อีกรอบแล้วกันนะครับแต่ว่าใครอยากรู้ไปอ่านเองนะครับก็คือผู้วินิจฉัย19นะถือว่าเป็นเรื่องราวที่คู่ขนานกันไปกับโสโดมโกโมรานะครับเพราะว่าเรื่องราวคล้ายกันมากเลยนะครับคือว่ามีคนเลวีคนหนึ่งเนี่ยก็เดินทางนะครับแล้วก็มากับภรรยาน้อยนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามานั่งอยู่ในลานเมืองก็มีคน คนหนึ่งชวนเขาไปพักอยู่ในบ้านของเขานะฮะก็อย่านอนค้างที่ลานเมืองนะให้เข้าไปพักในบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็ชาวบ้านก็มาลุมล้อมเหมือนโสโดมโกโมราเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ลุมเคาะ บอกให้เอาผู้ชายคนนั้นออกมามีเซ็กส์กับเรานะครับแล้วก็สุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ผลักภรรยาน้อยของเขาออกไปนะครับ สิ่งที่ชาวเมืองทำนะครับก็คือเป็นชาวเมืองเป็นเมืองในประเทศอิสราเอลด้วยนะครับเขาก็ลุมข่มขืนผู้หญิงคนนั้นนะฮะจนถึงเช้าเลยแล้วก็ตื่นเช้ามาผู้หญิงก็มานอนอยู่หน้าประตูนะครับแล้วก็คนเลวีก็เห็นว่าภรรยาน้อยของเขาตายนะครับแล้วก็เขาก็หั่นศพผู้หญิงคนนี้แล้วก็ส่งไปทั่วอิสราเอลแล้วก็ชี้ให้เห็นว่า ความชั่วร้ายมากแค่ไหนในอิสราเอลนะฮะทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราจะชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวที่คู่ขนานกันไปกับโสโดมโกโมราในเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าใจแรงจูงใจของ ชาวบ้านที่มาล้อมเมือง ของโลทนะครับเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความต้องการในการลุมข่มขืนของเขานะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องของการ ความต้องการทางเพศที่เป็นเพศเดียวกันอย่างเดียวเท่านั้นเราจะสังเกตเห็นผู้ในใช้บทที่19นะฮะสุดท้ายแล้วเขาก็ลุมข่มขืนคนที่เป็นภรรยาน้อยของเขาจนจบนะฮะแล้วก็จนตายเลยนะครับคือแสดงว่าไม่ใช่แค่อยากจะลุมให้รู้สึกฟินเฉยๆไม่ได้แค่สะใจอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการลุมเพื่อกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงนะจนถึงกับที่ผู้หญิงเสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าบ้านเลยนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าในปฐมกาลบทที่19ตามที่เราอ่านกันไปเมื่อสักครู่นะครับเราจะเห็นได้ว่า โลทเองก็ offer ผู้หญิงก็บอกว่าให้เอาลูกสาวของเขาไปนะครับแสดงว่าโลทเองก็รู้ว่า คนกลุ่มนี้ไม่ได้ต้องการจะมาเอาแค่ผู้ชายกับผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเขาถึงกับ offer คนที่เป็นผู้หญิงออกไปนะครับคนก็อาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเป็นไบเซ็กชวลหรือเปล่าหรือว่าทำไมพวกเขาแบบต้องการสองเพศหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าเขาเป็นเกย์กันแน่หรืออะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าประเด็นตรงนั้นอ่ะมันผิดประเด็นหมดเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วไอ้วัฒนธรรมการลุมข่มขืนนะฮะจริงๆแล้วผมว่าประเด็นมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราอยากจะสำเร็จความใคร่เกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมเหล่านี้ครับเราก็พบได้ในชีวิตจนถึงทุกวันนี้เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นเราก็จะได้ยินข่าวบ่อยๆเวลาที่ในเรือนจำนะฮะมีพฤติกรรมการลุมข่มขืนนะครับหรือว่าคนที่เข้าเรือนจำใหม่ๆนะฮะแล้วก็จะต้องเจอกับ มาเฟียตัวใหญ่ในเรือนจำอะไรเงี้ยฮะก็จะต้องมีการข่มขืนระหว่างผู้ชายผู้ชายด้วยกันนะฮะดังนั้นเนี่ยไอ้พฤติกรรมการลุมข่มขืนเนี่ยการลุมโทรมเนี่ยมันเป็นวิธีการที่มีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วในการที่เราจะทำให้ แขกแปลกหน้าที่เข้ามาใหม่ในถิ่นของเราเนี่ยต้องรู้จักเชื่อฟังนะฮะจริงๆอันนี้ก็ฝังอยู่ในรากลึกของสังคมในหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการรับน้องการทำให้คนที่มาใหม่เนี่ยจะต้องเข้าเมืองตาหลิวแล้วหลิวตาตามเราและวิธีการที่ work มากๆก็คือทำให้เขากลัวที่สุดนั่นก็คือการลุมข่มขืนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าแทนที่เขาจะเป็นผู้ชายที่มีความ strong เขาถูกลุมข่มขืนเข้าทางด้านหลังเนี่ยเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงผู้หญิงที่อ่อนแอและเขาก็จะต้องถูกกดเข้าไปอยู่ในสังคมเหล่านั้นฮะ ทำไมผมถึงตีความในมุมแบบนี้นะครับก็ลองมาดูกันนะฮะ ถ้าเราไปสังเกตความบาปของโสโดมที่พระคัมภีร์เดิมบรรยายกันเอาไว้นะครับ เราจะลองดูว่าผู้เผยพระวจนะในอดีตเวลาพูดถึงเมืองโสโดมโกโมราเนี่ยเขา quote ความบาปของโสโดมโกโมราว่าอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ในเอเสเคียลนะครับบอกว่า ดูสิความจองหองนี่แหละความผิดบาปของโสโดมน้องสาวของเจ้านางลูกสาวมีอาหารเหลือเฟือมีความสุขสงบแต่ไม่ยอมช่วยเหลือคนยากจนและคนขัดสนนะฮะจะเห็นได้ว่าเอเสเคียล quote ว่าเป็นปัญหาเรื่องความหยิ่งจองหองแล้วก็การไม่ยอมช่วยเหลือคนยากคนจนนะครับ ไปดูในอิสยาห์บทที่1นะครับก็เขาก็ quote ถึงโสโดมโกโมราเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเขียนว่า อย่าเลิกทำชั่วให้ทำความดีได้แล้วแล้วก็ให้เลิกเอาของมานมัสการเราแต่ว่าให้ฝึกทำดีให้แสวงความเป็นธรรมให้แก้ไขการบีบบังคับให้ สู้เพื่อลูกกำพร้าแล้วก็สู้เพื่อหญิงม่าย จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วแบบเวลาที่ผู้เผยพระวจนะในอดีต quote เกี่ยวกับความบาปของโสโดมโกโมราฮะน้อยมากที่จะมีการ quote พูดถึงเรื่องเพศนะครับแล้วเราจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขา quote ถึงเรื่องความเย่อหยิ่งการเย้ยหยันและการโอ้อวดทั้งสิ้นนะฮะอันนี้เสฟัญญา quote เกี่ยวกับความบาปของโสโดมโกโมรานะครับก็เป็นเรื่องของความเย่อหยิ่งและความเย้ยหยันความโอ้อวดนะครับดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า มันจึงสอดคล้องกับธีมของโสโดมโกโมราที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่ว่า เวลาที่คนหมู่มากมันรวมตัวกันเพื่อจะรุมข่มขืนคนคนหนึ่งเนี่ยแล้วมันรวมตัวกันทั้งเมืองเลยนะไม่ใช่แค่คนคนเดียวนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการอยากจะมีความต้องการทางเพศแล้วเขาอาจจะไม่มีความต้องการทางเพศเองก็ได้แต่ว่าการที่เขามาลุมเฉพาะแขกแปลกหน้ากันทั้งเมืองคนเดียวเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องประเด็นที่มากกว่าแค่เขาอยากจะมีเซ็กส์แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความเย่อหยิ่งการไม่ช่วยเหลือการไม่ต้อนรับแขกแปลกหน้าการกดขี่ข่มเหงคนที่อ่อนกว่าคนที่เป็น minority ของเขามากกว่า อันนี้เป็นหนังสือชื่อ Wisdom of Solomon นะฮะซึ่งไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์หรอกนะฮะแต่ว่าอยู่ในเป็นหนังสือเดิมของคนยิวนะฮะผม quote มาด้วยเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าแม้แต่คนยิวสมัยดั้งเดิมนะฮะเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องว่าโสโดมโกโมราเป็นความบาปเกี่ยวกับเรื่อง homosexuality หรือว่าการรักร่วมเพศนะครับอันนี้เขาเขียนว่าการลงโทษที่จะมาถึงเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับ ทำความรุนแรงกับแขกแปลกหน้าด้วยความโหดร้ายนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือของคนยิวที่เขาบันทึกไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ย มีงานเขียนที่ศึกษานะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคนยิวไม่เคยมองว่าความบาปของโสโดมเนี่ยเป็นเรื่องรักร่วมเพศเลยนะครับจนถึงของสมัยออกัสตินซึ่งนั่นก็คือปาเข้าไปศตวรรษที่5แล้วนะครับแปลว่าคนยุคเดิมที่เขาอ่านโสโดมโกโมราเขาไม่ได้อ่านแบบที่เราคนปัจจุบันเราอ่านกันด้วยซ้ำนะฮะเขาไม่ได้มองในเลนส์ว่ามันเป็นความบาปรักร่วมเพศแต่เขามองเป็นเรื่องของศีลธรรมด้านอื่นมากกว่า บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าโซโดมีนะครับซึ่งเป็น เริ่มใช้ในศตวรรษที่11นะครับก็เอามาจากเรื่องราวของโสโดมเนี่ยแหละครับแต่ว่าโซโดมีเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่พิสดารนะครับแล้วก็เขาเพิ่งเอามาลิงก์กันเนี่ยกับความบาปของโซโดมเกิดเรื่องเพศเนี่ยก็หลังจากศตวรรษที่11ไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีโซโดมีไม่ได้แปลว่าการรักร่วมเพศด้วยนะครับแปลว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบพิสดารท่าไหนก็ได้จะเป็นชายกับหญิงก็ได้นะครับแต่ว่าก็หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ที่พิสดารนะครับ โอเคบางท่านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจันแต่ว่าข้อมูลบางตอนเนี่ยก็พูดถึงโสโดมว่าเป็นความบาปเรื่องเพศไม่ใช่หรออ่ะอันนี้ผมก็จะพูดให้ครอบคลุมทั้งสองฝ่ายนะครับคนที่เป็นนักวิชาการฝ่ายคนที่บอกว่าโสโดม อาจจะเป็นความผิดพลาดเรื่องเพศก็ได้นะเขาก็จะยกข้อคัมภีร์ตอนเหล่านี้ออกมานะครับอย่าง2เปโตรเนี่ยก็จะบอกว่า เนี่ย ได้ทรงช่วยชีวิตโลทผู้ชอบธรรมผู้มีความทุกข์เพราะการประพฤติลามกของคนชั่วนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เขียนเกี่ยวกับคำว่า homosexuality หรือว่าการรักร่วมเพศแต่อย่างใดนะครับก็ประพฤติลามกไม่ได้แปลว่าเป็นการรักร่วมเพศแต่อย่างใดเลยนะครับแล้วก็ยูดาห์เนี่ยผมต้องคิดว่าเป็นข้อโต้แย้งที่มีน้ำหนักมากที่สุดแล้วกันนะครับคือจะพูดว่าถ้าใครบอกว่าโสโดมโกโมราเป็นความบาปเรื่องเพศแล้วเขายกยูดาห์บทที่1ข้อ7มาเนี่ยผมคิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ศึกษา ความหลากหลายทางเพศกับความเชื่อมาประมาณหนึ่งแล้วฮะก็คือมีความรู้ดีประมาณหนึ่งแล้วนะ โอเคผมจะยกออกมาให้หมดเลยก็คือ ยูดาห์เนี่ยบอกว่า เมืองโสโดมโกโมราเนี่ยก็ประพฤติผิดศีลธรรมทางเพศและมัวเมาในกามวิตถารนะครับแล้วก็ถูกรับโทษในไฟนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราศึกษากันไปละเอียดนะครับผมขอเล่าให้ฟังแล้วกันว่า affirming คนที่เป็น affirming theology เขามองยังไงนะครับก็เราก็ต้องไปดูข้อ6กับข้อ7ก่อน context ของยูดาห์นะครับคือยูดาห์เนี่ยเขาเขียนว่า พวกทูตสวรรค์ที่ คุณสตางค์กำลังวาดรูปเล่นบนหน้าจอผมหรือเปล่าครับรบกวนคุณสตางค์อย่าเพิ่งวาดรูปเล่นนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ ยูดาห์นะก็โขดว่าพวกทูตสวรรค์นะที่ไม่รักษาอำนาจครอบครองของตนเองนะฮะละทิ้งถิ่นฐานของตนพระองค์ก็ทรงจองจำไว้ในโซ่แล้วก็ลงโทษนะครับสำหรับเมืองโสโดมโกโมราเมืองต่างๆเช่นนั้นก็เช่นเดียวกันนะฮะได้ประพฤติผิดศีลธรรมทางเพศมัวเมาในกามวิตถารนะทีนี้เนี่ย เราก็น่าสนใจว่าทำไมเขาถึงยกเรื่องทูตสวรรค์ที่ละทิ้งถิ่นฐานของตนกับ บทลงโทษของโสโดมโกโมราเรื่องมีการประพฤติผิดทางเพศที่วิตถารนะฮะมาติดกันแล้วก็เป็นเรื่องเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้พอเราไปดูคำกรีกของสิ่งนี้นะฮะ ก็คือคำนี้นะคำกรีกแล้วก็เขาใช้คำว่าความหมายตรงตัวเนี่ยแปลว่า different flesh หรือว่าเนื้อที่แตกต่างกันนะฮะ นักวิชาการสาย affirming นะฮะก็เลยจะตีความข้อนี้ไว้ว่า ในปฐมกาลเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มคนยักษ์ชื่อว่าเนฟิลนะฮะซึ่งก็พระคัมภีร์ก็ระบุไว้ว่าเป็นกลุ่มคนที่เป็นลูกครึ่งทูตสวรรค์แล้วก็ครึ่งมนุษย์นะฮะเพราะว่าบุตรของพระเจ้าลงมาแต่งงานกับคนเหล่านี้แล้วก็มีบุตรนะฮะก็เลยเกิดเป็นครึ่งคนครึ่งยักษ์เป็นกลุ่มเนฟิลนะฮะดังนั้นเนี่ยก็มีคนตีความกันเอาไว้ว่าอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าผมพูดเล่นไปอ่านปฐมกาลดูได้เขาเขียนแบบนั้นจริงๆนะฮะกลุ่มคนเนฟิลนะฮะลองไปอ่านดูนะฮะแล้วก็ เขาก็เลยเขียนว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้คำว่า different flesh หรือว่าเนื้อที่ไม่ตรงกันน่ะที่ไม่เหมือนกันน่ะเขาน่าจะโจมตีหมายถึงการที่มนุษย์เราอ่ะไปมีเพศสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นเนื้อมนุษย์เหมือนกันมากกว่าซึ่งอาจจะหมายถึงทูตสวรรค์หรือสัตว์ก็ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เขาก็เลยมองว่ามันไม่ได้พูดถึงเรื่องการมีความบาปเกี่ยวกับการรักร่วมเพศแต่อย่างใดนะครับ โอเค ก็อันนี้ลองฟังดูแล้วกันนะครับผมไม่ได้จะบังคับทุกคนว่าจะต้องเชื่อแบบนี้นะครับแต่ผมก็พยายามจะตี scope ออกมาให้กว้างว่าเวลาคนมองโสโดมโกโมราเนี่ยเขาตีความกันแบบไหนได้บ้างนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวโทษโสโดมโกโมรามี 20 กว่าตอนในพระคัมภีร์นะฮะเกือบจะ 20 กว่าตอนนะฮะไม่ได้พูดถึงเรื่องเพศเลยนะครับมี 2-3 ตอนเท่านั้นที่พูดถึงเรื่องเพศคือตอนที่ผมยกมาให้ฟังนะฮะแล้วก็ตอนที่พูดถึงเรื่องเพศนะฮะคนส่วนใหญ่ก็ตีความเช่นเดียวกันว่าไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องการรักร่วมเพศแต่น่าจะเป็นการวิจฐานในทางอื่นมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการรักร่วมเพศแต่อย่างใดนะครับ กลับมาที่คำถามหลักของเรานะฮะว่าโสโดมโกโมราทำผิดเรื่องอะไรกันแน่นะครับ ส่วนตัวผมก็จะสรุปในแนวทางนี้นะฮะว่าโทษของโสโดมโกโมรานะฮะมันคือความไม่มีน้ำใจความหยิ่งจองหองการใช้ความรุนแรงในการลุม ข่มขู่ลุมข่มขืนลุมข่มเหงในการรับน้องคนที่เข้ามาอยู่ในเมืองใหม่แล้วก็ไม่มีหัวใจในการต้อนรับเป็นความเย่อหยิ่งเป็นความรุนแรงที่เขาเนี่ยต้องการจะให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองเดินเข้ามาในเมืองเนี่ยจะต้องโดนรับน้องและจะต้องสยบต่ออำนาจของพวกเขานะฮะดังนั้นผมคิดว่า ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่พระเจ้ารังเกียจในการที่เขาไม่ต้อนรับแขกแปลกหน้าไม่มีความรัก แล้วก็ใช้ความรุนแรงแล้วก็กดขี่ข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่าซึ่งในที่นี้ก็คือแขกแปลกหน้าในเมืองนะครับซึ่งผมมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการรักร่วมเพศแต่อย่างใดเลยนะครับ อันที่จริงเท่าที่ผมศึกษาเกี่ยวกับ affirming theology มานะครับผมคิดว่า โสโดมโกโมราเป็นประเด็นที่อ่อนที่สุดที่จะเอามาใช้โจมตี affirming theology เลยก็ว่าได้นะครับผมคิดว่าน้ำหนักมันน้อยมากเลยนะครับในการที่เราจะสรุปว่าโสโดมโกโมราเท่ากับความบาปเรื่องรักร่วมเพศนะครับดังนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าต่อ ในภายภาคหน้าแล้วกันนะฮะว่าจริงๆแล้ว affirming theology มีจุดอ่อนตรงไหนบ้างแล้วกันที่ผมคิดว่าน้ำหนักเบาที่สุดแล้วกันนะฮะแต่ว่า overall ผมคิดว่าโสโดมโกโมราเป็น น้ำหนักประเด็นที่เบามากเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับเนื้อหาในวันนี้นะครับ